ขอบคุณคุณยอนจูมากนะคะที่มาส่งฉัน แค่ยอนจูเฉยๆก็ได้นะ พวกเราอายุเท่ากันนะ ฉันพูดแบบนี้มันสบายใจมากกว่านะคะ แล้วคุณยอนจูจะกลับไปที่กิวเลยไหมคะ เออใช่ ฉันมีงานรออยู่เป็นภูเขาเลยล่ะ ว่าแต่คุณคังวูเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมนะ เธอไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอกนะซันอา เขาแค่จะไปใช้การอัญเชิญ เธอคิดว่าเขาไปต่อสู้กับราชาปีศาจหรืออะไรทำนองนั้นหรือไง เฮ้ยแล้วฮาเซออนของฉันอยู่ไหนฟ้า มันควรจะเป็น monster ขนาดใหญ่ไม่ใช่เรื่องไง แล้วไงถึงกลายเป็นไอ้เจ้าโครงกระดูกนั่นกันล่ะ
เฮ้อข้าอยู่ที่ใด
มันค่อนข้างซับซ้อนน่ะก่อนอื่นนายลองแนะนำตัวหน่อยสิ
ให้ข้าพูดนี้แนะนำตัวงั้นหรือ ช่างน่าสนใจ ข้าคือผู้ที่ทำให้เอเรนอร์ตกอยู่ในฝันร้ายและความสิ้นหวัง ข้าคือจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่และราชันแห่งความตายทั้งมวล ข้าคือราชาปีศาจวาสหาก
เฮ้ยทำไมวิธีการพูดของไอ้หมอนี่มาถึงเหมือนซาตานจังฟะ ราชาปีศาจวาซาฮักงั้นเหรอ วาซาฮัก อีคิดหน้าเธอรู้จักเขาเหรอ ใช่แล้ว เขาเป็นฤทธิ์ที่แข็งแกร่งจากทวีปเหนือ ดินแดนแห่งความตาย ผู้คนของทวีปนั้น เรียกเขาว่าราชาปีศาจ
โอ้โหเจ้ารู้จักข้างั้นหรือ ถ้างั้นมันก็ง่ายขึ้นหน่อย ข้าขอถามอีกครั้ง ตอนนี้ข้าอยู่ที่ใด ที่นี่ใช่ทวีปเอเรนอร์หรือไม่
ที่นี่ไม่ใช่ทวีปเอเรนอร์หรอกนะ ฉันเป็นคนอัญเชิญนายมาที่นี่เอง
เจ้าอัญเชิญข้ามางั้นหรือ
ใช่แล้ว พอดีฉันต้องการพลังจากสิ่งที่ถูกอัญเชิญออกมาน่ะ
เจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าราชาปีศาจวาสหาผู้นี้เป็นลูกน้องของเจ้างั้นหรือ
ก็ประมาณนั้นนั่นนี่หัวไวดีนี่
ฮ่า น่าสนใจ น่าสนใจเสียจริง
เอ๋ยลำบากแล้วแฮะ นี่ตัวอัญเชิญพวกจิตไม่ปกติออกมางั้นเหรอ
เจ้ากล้าดียังไง เจ้ามนุษย์แสนโอหังกล้าทำให้ข้าผู้นี้กลายเป็นลูกน้องอย่างนั้นหรือ
เอาจริงๆแล้วฉันก็ไม่ใช่มนุษย์ซะทีเดียวหรอกนะ แต่ถ้าให้อธิบายไปมันก็คงจะยาว ยังไงก็เถอะ มันเป็นเรื่องจริงที่ฉันอยากให้นายมาเป็นพันธมิตรของฉัน และถ้าหากนายภักดีต่อฉัน ฉันก็สาบานที่จะตอบแทนความภักดีนั้นแน่นอน มีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ฉันรู้ ซึ่งฉันได้เรียนรู้จากนรก บางครั้ง ฉันก็รู้สึกว่าความภักดีมากเกินไปของบักลักนั้น มันน่ารำคาญ ข้าจะไปส่งท่านอย่างปลอดภัยเองขอรับ และได้พบว่าตัวเองกรีดร้องอย่างสิ้นหวังออกมาก่อนที่จะรู้ตัวซะอีก เมื่อเห็นว่าลิลิตบุกเข้ามาในห้องนอนของฉัน ท่านราชาเจ้าขา
เอ๋ย
แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็ยังตอบแทนความภักดีของพวกเขา ด้วยการให้รางวัลและความไว้วางใจอย่างเหมาะสม นั่นคือบทบาทของราชา
<laughs> ความภักดีงั้นหรือเจ้ามนุษย์เจ้านี่ช่างกล้าหาญเสียจริงแซ่นะมันเหมาะสมกับมนุษย์ที่ไม่เกรงกลัวข้าจงออกมาซะ
อสูรที่ถูกอัญเชิญออกมาแสดงท่าทีเป็นปรปักษ์กับเจ้านาย ผลของสัญญาเริ่มอ่อนลง เนื่องจากความสัมพันธ์กับอสูรที่ถูกอัญเชิญออกมาเริ่มอ่อนแอลง คุณจะไม่สามารถใช้คำสั่งบังคับได้
หยาออกไปห่างๆนะ
เฮ้อมันไม่ง่ายเหมือนตอนไอคิดหน้าหรอเนี่ย
จงดูซะสิจงสัมผัสซะสิ และจงสั่นสะท้านเพราะความสิ้นหวังซะนี่แหละคือหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งของราชาปีศาจวาซาฮาก
พลังขึ้นกระแทก
ฮะมนุษย์ธรรมดาพูดนี้มีพลังมหาศาลเสียจริงแต่ทว่าเจ้าจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับอัศวินแห่งความตายของข้าได้หรือไม่จงไปซะอัศวินที่ภักดีของข้าจงฆ่ามนุษย์แสนน่าสมเพชผู้นั้นที่บังอาจดูหมิ่นวาซาฮากผู้นี้ซะ
เฮ้อเดดไนท์งั้นเหรอ นี่เป็นโอกาสที่ดีเลย ฉันจะปล่อยให้อีคิดหน้าจัดการพวกมันดีไหมนะ อีคิดหน้าเธออยากสู้กับพวกมันไหม เอาสิ เดี๋ยวข้าจัดการพวกมันเอง เพราะมันเป็นโอกาสที่แสนจะหายากที่ข้าจะได้ปลดปล่อย แล้วข้าก็จะได้คำชมจากคังวูด้วย
มังกรปีศาจงั้นหรืองั้นเจ้าก็ไม่ใช่คนโง่เขลาที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงของตัวเองงั้นสินะแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ลูกมังกรเท่านั้น <laughs> น่าสงสารมนุษย์เสียจริงที่ทำให้ข้าผู้นี้ต้องขยับตัวด้วยตนเองข้าวสหะผู้นี้จะทำให้เจ้าสิ้นหวังกับสิ่งที่เจ้าก่อ
มาแก้ไขวิธีพูดของแกก่อนละกัน การอ้างถึงตัวเองในบุคคลที่สามมันโง่เง่าสิ้นดีเลยว่ะ
มันเป็นการโจมตีที่เผลอที่ดีนี้เจ้ามนุษย์แต่ก็น่าเสียดายแม้แต่ผู้กล้าเรโนก็ไม่สามารถทำลายบาเรียของข้าได้โดยง่าย นี่มันทำลายบาเรียของข้าได้งั้นหรือมนุษย์จะมีพลังเช่นนี้ได้ยังไงกัน
พลังแห่งความเร็วซาตานก็กดเรื่องนั้นมากเหมือนกัน ฉันจะไม่ปล่อยให้อสูรอัญเชิญของฉันทำแบบนั้นหรอก
เจ้าเรียกใครว่าเป็นผู้ที่ถูกเจ้าอัญเชิญออกมากัน และเร็วมาก ว่าเวียนและไงข้าไม่สามารถต่อกรกับมันได้เลยงั้นก็คงช่วยไม่ได้ข้าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ใช้สิ่งนี้ที่นี่จงออกมาเราผู้ต่อสู้เพื่อความเป็นนิรันดร์แห่งหุบเหวลึก
รอยแยกนั่นดูอันตรายน่าดูเลยแฮะ พลังที่มันปล่อยออกมาก็คล้ายกับตอนที่ซูซาโนะลงมาเลยด้วย
ผู้ใดก็
เฮ้อ
เรียกข้าปีศาจแห่งนรกขุมที่เก้า ผู้พิทักษ์แห่งการทำลายล้างและหายนะดูมกาดออกมากัน เฮ้อการต่อสู้หรือคู่ต่อสู้ของข้าคือมังกรปีศาจตนนั้นงั้นหรือไม่ใช่ท่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรปีศาจ แล้วใครคือคู่ต่อสู้ของข้ากันมนุษย์ผู้ควบคุมมังกรปีศาจตนนั้นได้โปรดฆ่าเจ้านั่นเสียโอ้โห มนุษย์ผู้สามารถควบคุมมังกรปีศาจได้ขอข้าดูหน่อยว่ามันเป๊ะเเดี๋ยวสิ นี่มันท่านราชาปีศาจไม่ใช่หรือ ว้าว นี่ก็นานมากเลยนะท่านราชา ข้าเลยคิดถึง
ใช่แล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอ๋